สัมภาษณ์รวมสามคนไหมข้างๆเอาให้แน่เร็ว
อ่าโอเคแล้วแต่แล้วแต่เขาห้าสี่สามสองอ่ะปอนด์ภูวินทร์ร่วมงานวันนี้ค่ะดอยคำค่ะไอซ์ป๊อปเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยสนุก <laughs> จริงๆแล้วพวกเราก็ได้แอบกินไอติมไอซ์ป๊อปไปก่อนแล้วก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆ
สนุกมากเลยครับ ใช่ครับใช่
ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาชิมครับผม
ครับ
อืมวันนี้มาร่วมงานได้ลิ้มลองแบบรสชาติไหนชอบอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับ
ถ้าส่วนตัวผมชอบรส อ่า เรียกว่าอะไร บ๊วยไม่บ๊วยครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่า
อืม
คือส่วนตัวเป็นคนชอบกินรสชาติแบบความหวาน ๆ เปรี้ยว ๆ อะไรเงี้ยฟีลน้ำมะนาว
อืม
อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ครับ
อืม อืมภูวินล่ะชอบรสไหน
ครับ ของผมเป็นมะม่วงหักสับปะรดครับผมมันอยู่ตรงกลางพอดีอ่ะพี่มันไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปแต่แบบสดชื่นอ่ะผมว่าเหมาะกับช่วงอากาศช่วงนี้ด้วยก็เลยแบบ
อืมอืม
เออน่าจะเป็นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับใครหลายๆคนไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
ยิ่งช่วงนี้อากาศมันร้อนๆด้วยอากาศในเมืองไทยมันกินแล้วสดชื่นเลยไหม
โอ้ ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงๆคืออยากจะแบบอยากจะหนีไปเมืองหนาวสักเดือนสองเดือน
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามันร้อนแบบ
เออ
มันร้อนมากช่วงนี้
มันมันมันก็ตอบโจทย์ไลฟ์ไลฟ์สไตล์เนาะอ่ะไอศกรีมเย็น
ใช่ก็ ก็จอบตอบโจทย์คนไทยมากคือแบบเราก็เป็นเมืองร้อนอยู่แล้ว ก็เวลาเนี่ยเวลาแบบสั่งน้ำเวลาซื้ออะไรก็
อืม
คนไทยก็จะโหยหาแบบของหวานๆแบบชื่นฉ่ำแบบของเย็นๆเนาะ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ผมกล้าพูดเลยว่าอร่อยมากๆก็
อร่อยมากครับ ใช่
ฝากด้วยครับผม
นอกจากความอร่อยแล้วแบบว่ากินง่ายด้วยใช่ไหม
ๆความมัน มันเป็น
ครับ กินง่ายครับ เพียงแค่แช่แล้วก็ฉีก
ปอน
แล้วก็กินได้เลย
อืม
ใช่พอมันมาเป็นแพ็กเกจไอติมมันก็เหมือน มันก็เหมือนการไปซื้อไอติมอะครับ ก็คือหยิบออกมาจากตู้แล้วก็ไปไหนมาไหนได้เลย
อืม
on the go ได้เลยครับ
อืม
มันเป็นผลิตภัณฑ์รักโลกด้วยไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่
การการขายไม่ต้องแค่ฟรีซไว้เราไปที่บ้าน
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าเอ่ออย่างที่เอ่อคุณพงษ์ก็พูดไป
อืม
packaging ของเขาก็ร่วมทำกับ Tetra Pak ด้วยก็
อืม
ยิ่งเพิ่มความรักโลกเข้าไปอีก มันก็มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่แบบเออเชิญชวนให้แบบ ไม่ใช่แค่คนที่อยากจะกินแต่ว่าคนรุ่นใหม่ที่อยากจะแบบเอ้ยอยากอยากหาอะไรแบบสดชื่นและรักโลกเหมือนกันก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ
อ่ะปอนมาแตกต่างจากแบบไอติมตอนเด็กๆยังไงบ้างที่เราได้ลิ้มลองแบบดอยคำ
คือด้วยความที่ อ่า ถ้าเป็นไอติมสมัยเด็ก เราก็จะกินรสแบบรสทั่วไปธรรมดาเนาะ แต่ด้วยความอันเนี้ย คือเขามันเป็นน้ำผลไม้ที่เอามาทำเป็นไอติม อย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็มีความหลากหลาย แล้วก็ครีเอทิฟมากขึ้นครับ
อืมแล้วผมว่าไอติมอันนี้มันมีความความเป็นไทยสูงด้วย
ใช่ ใช่
คือเอ่อไอติมที่มาจากต่างชาติซะส่วนใหญ่ที่เราได้รับอิทธิพลมาก็เป็นแบบไอติมที่ผสมนมเนาะผสมครีมพวกนี้แต่ว่าพอมันเป็นไอติมผลไม้อะมันมีความเป็นแบบความสดชื่นที่มันที่มันมีความเป็นไทยแบบเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่เยอะเหมือนกัน
ผสมนมใช่ ผสมครีมครับ ครับใช่ๆ
อ่ะฝากหน่อยค่ะปอนขา
อ่ะ
ครับ ยังไงก็ขอฝากไอศกรีม Ice Pop ด้วยนะครับผม อร่อยมาก สามารถซื้อได้แล้วนะครับวันนี้
ครับผมก็ขอฝากไอศครีมไอซ์ป๊อปด้วยนะครับ
ฝาก
มีทั้ง สามรสนะครับผมก็ <laughs> ใครชื่นชอบรสไหนก็ลองไปชิมดูกันได้ครับผมจำหน่ายกันแล้วครับ
อ่าขอบคุณค่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ อ่ะเดี๋ยวอัปเดตนิด หนึ่ง
อ่าได้
งานของเราบ้างงานของเราบ้างเป็นไงบ้าง
แอล แอลค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ย
แอล แอล ก็บัตรขายหมดแล้วนะครับผมทั้งทั้งสองรอบเลย
เร็วมาก ใช่
อย่าเข้ามาอย่างนั้นค่ะ
ก็อะไรนะฮะ
ไม่ไม่บอกบอกพี่เขา
โอ้โห
โอเคเอาเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามเอาใหม่เลยลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
เอาเอาเอาของเราค่ะ
ครับผม แอล แอล ก็บัตรขายหมดแล้วทั้งสองรอบ
ทั้งสองรอบเลยครับ
เออ
ตอนแรกคือผมก็คิดว่าเออจะเป็นยังไงเนาะแต่แบบพอแบบเหมือนแค่กระพริบตาแล้วบัตรก็ขายหมดแล้ว
ใช่จริงๆแล้วตอนเช้าผ่านไปสักสองชั่วโมงมั้ง
สองชั่วโมงโซเอาหมดเลย
บัตรรอบแรกขายหมดแล้วแล้วพอเอ่อรอบสองประกาศซึ่งรอบสองเราก็ไม่ได้แบบ
ครับ
เออเขาเขา
ไม่ได้มีการ พี อาร์ เหมือนรอบแรกเนาะ
ใช่ครับใช่
เออแล้วเขา plan กับเราไว้ก่อนไหมว่าเอออาจจะมีรอบสองหรือว่าอะไรก็คือ
ก็ไม่
จริงๆแล้วก็
มันก็ไม่เชิง plan เหรอครับ
ไม่เชิง plan เขาก็อาจจะพูดพูดไว้แบบว่าเออแบบเป็น feel แบบว่าเอออาจจะมีนะอะไรอย่างงี้ใช่ครับใช่
ใช่ ก็
เราลุ้นไหมก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะเปิดขาย
เออ
จริงๆแล้วไม่ไม่รู้นะครับ คือมันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าจะมีรอบสอง
ใช่ใช่คือเขาแค่บอกว่าแบบแบบเผื่อไว้เฉยๆเพราะว่าเอ่อถ้าพูดตรงๆก็เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้หรอกว่าแบบ
เออว่าว่า
ครับใช่ใช่
เอ่อ
รอบแรกจะ
ครับใช่
สถานการณ์หน้างานจะเป็นยังไง
หมดไหมจะเพิ่มรอบหนึ่งไหมอ่า
ครับผมใช่ครับ
ใช่ซึ่งแต่อันนี้คือเกินคาดมากๆครับผม
ครับ
สองสาม ชั่วโมงหมดทั้งสองรอบนี่คือโอ้โหประทับใจมากแล้ว
ใจมาก
รอบนี้ไม่ใช่ Union Hall ด้วยเป็น Royal Paragon Hall
ครับผม
คนดูในรอบหนึ่งก็เยอะกว่าเดิมอีกก็เลยแบบตกใจมากที่แบบมันหมดเร็วขนาดนี้
ใช่ครับใช่ หมดเร็วขนาดนี้พวกเราก็จะทำให้เต็มที่
พอ
อืม
กดดันไม่พอรู้ว่าบัตรหมดแล้วก็หมดเร็วด้วย
กดดันมากครับเพราะว่าเดือนหน้าแล้วครับ
กดดันครับกด แต่เอาจริงๆแล้วก็รู้สึกแอบตื่นเต้นนะเพราะเหมือนกับว่าเราก็จะได้เจอแบบแฟนคลับที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับก็อยากจะมอบความสุขให้เขาครับ
ตอนนี้เตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้ว
เอ่อ
ก็มีเลือกเลือกเพลง
มีมีเริ่มการเตรียมตัวไปแล้วครับแต่ว่าพอมันเป็น สิบหก คนเนาะ
อืม
มันจะต่างจากที่เราเคยทำ Feel Fun Fun ที่ หกคนมันยังมีการนัดคิวที่ได้แบบง่ายขึ้นกว่านี้อ่าแต่พอมันเป็น
ครับผม ง่ายขึ้นกว่านี้
สิบหก คนเนี่ย
ครับ
มันเพิ่มจากครั้งที่แล้วมันตั้งสิบคนอ่ะแล้วแต่ละคนก็คือตารางงานก็ไม่ธรรมดากันมาก
ครับ
อืมซึ่งใน part ของคู่เรามันจะต่างจากคู่อื่นยังไงบ้างคะ
ก็
อันนี้เป็นความลับครับ ไม่สามารถบอกได้
เอ
เพราะว่าถ้าเกิดบอกก็ถือว่า
อ
spoil
อ่าแต่บอกได้เลยว่าแต่ละคู่มันมีรสชาติที่แตกต่างกัน
อืม
ครับผม
มีความ unique ของตัวเองซึ่ง
ครับผมใช่
ผมว่าพอมันมาเรียงกัน สิบหก คนอ่ะทุกคนจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยว่าแต่ละคนมีเอกลักษณ์แบบไหน
ของเราพูดรสชาติไหนนะถ้าอย่างนั้นคู่เราอ่ะ
ฮะ
ยังไงดีครับ
อ่าบอกมาที่รสชาติไหน
ของเราจะเป็นสีสันนะผม
อ่
สีสันครับผม
มีทุกรสมีทุก
า
มีทุกรสชาติ
รสชาติครับ
อ่า
หวานก็ได้สีสันก็ได้ใช่
จะหวานก็ได้จะเปรี้ยวก็ได้จะ
เป็นเกงโฮอีกเหรอคะ
<laughs> ไม่ก็อยู่ที่ว่าคนดูอยากได้อะไรจากเรา
อ่า
เออ
ครับ
เออ
เอาไปแข่งกับเขาได้ไหมไปบัฟกับผู้อื่นได้ไหม
ครับเราขอไม่สู้กับคนอื่นดีกว่า
ไม่สู้กันดีกว่า เราทำเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองดีที่สุดเออ
ใช่สู้คนอื่นในด้านในด้านหนึ่งเราอาจจะแพ้แต่ถ้าเราไปรวมๆอ๋ออยากจะขิงอะไรคู่อื่นนะครับก็บอกกันว่าถ้าไม่เตรียมโชว์มาดีเนี่ยก็อาจจะโดนโชว์พวกเรากินนะครับ
อยากจะขิง อยากจะขิงอะไรคู่อื่นๆบ้างคะกับคู่เรา
อ่
ผม
เออเอาสิ
าไม่ธรรมดาเย้เย้เย้
จะกินแล้วหนึ่งเอ้ยมีมีที่โชว์ต้องโชว์ร่วมกันสิบหกคนอะไรอย่างงี้ได้ไหม
เออจะไปจะไป collab กับเขาบ้างไหม
เออผมมีแน่นอนครับ
เอา มีแน่นอนครับผม
อ่า
แต่ว่าใครจะ collab กับใคร line up จะเป็นยังไงก็ต้องรอลุ้นใน
รอติดตามครับผมใช่ครับ
เอ่อ แอล แอล อีกทีครับผม
ตอน
ครับ
อย่าง
นี้เราได้รู้ยังได้มีได้มีคลิปได้ซ้อมด้วยกันบ้างยัง
คือมีการคุยกันเองครับผมว่าแบบอยากทำอะไรกัน
ครับผมใช่ ครับ
อย่างเช่นเขาก็เขามีเราก็มีการเตรียมของเราไปด้วยว่าแบบ
แล้วเราไปด้วยใช่ว่าเราจะทำโชว์แบบไหนสไตล์แบบไหนใช่
โชว์แบบไหนเพื่อนคนไหนอะไรยังไง
ครับผมใช่
เราคาดหวังไว้สูงไหมสำหรับ แอล แอล สำหรับคู่เรา
จริงๆเราเราเน้นความสนุกมากกว่าเรามาคอนเสิร์ตนี้เหมือนกับว่าก็เป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็อยากจะมอบความสุขให้ทุกคนครับผมความสนุกสนานความตลกอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ครับ ใช่ แล้วตามคอนเซปต์ของตัวคอนเสิร์ตก็เป็นเอ่อ revolution เนอะก็คือเป็นแบบปฏิรูปความรัก ก็อยากจะมอบความรักให้ทุกคนมากกว่าไม่
อ่า
ครับ
เชิงว่าแบบเอ้ยแบบทุกคนมาจะต้องได้อะไรสักอย่างแต่ว่า
ครับผม
อย่างน้อยอยากให้ได้ความรักจากพวกเราครับ
ครับผมใช่ครับใช่
ก็คือว่าแฟนๆมาก็คือเต็มอิ่มแน่นอนสำหรับงานในครั้งนี้
แน่นอนครับผม
อ่ะโอเคพี่ขออนุญาตถามแล้วกันเนาะกับแบบว่า
ครับ
อ่ะเต็มที่ครับ
กับกับกระแสล่าสุดของ
อ่าทีละคนก็ได้ค่ะ
ครับผม
เราสองคนมีมีอะไรอยากจะชี้แจงหรือว่าอยากจะพูดหลังจากที่เราได้โพสต์ออกไปครับ
ครับ ครับ
ทีละคน
ปอนก่อนก็ได้
ครับใช่ก่อน
เอาปอนก่อนดีกว่าค่ะในในเคสในเคสของปอนก่อน
ครับผม ครับผมผมก็ยอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมเมื่อสิบปีก่อนอาจจะเป็นด้วยความที่เราอาจจะยังเด็กเกินไปก็เลยแบบเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ก็สัญญาว่าจะไม่ทำอีกครับแล้วก็ได้มีการคุยกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วก็เพื่อนก็ให้อภัยแล้วครับผม
อืม
ครับ
ก็
จริงๆเพื่อนเราว่าไงบ้างคะปอน
เพื่อนผมบอกว่าคือมันเป็นด้วยความเด็กอะไรอย่างงี้ครับผมคือเขาก็ให้อภัยครับผมในสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่
อืมอ่ะตัวของภูวินบ้างค่ะ
เอ่อของผมก็ผมก็ยอมรับความผิดครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเอ่อคำพูดที่ออกจากปากไปก็ออกมาจริง
อืม
ๆซึ่งก็ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรกครับ
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าก็รู้สึกผิดอะครับ ก็รู้สึกผิดถึงตอนนี้ ก็ก็ต้องขอโทษจริง ๆ ครับผมที่เรื่องนี้เกิดขึ้นด้วย เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรกครับ แล้วก็
อืม อย่างเหตุการณ์
มันก็มันจะไม่มีมาอีกครับ
อย่างเหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่สำหรับของเราสองคนเลยไหมครับ
อะไรให้เราบ้าง
ครับผมใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
คือมันเป็นสิ่งที่เราทั้งสองคนต่างรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด
สิ่งที่ผิดด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ในวัยนั้นก็อาจจะเผลอหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ต่อไปจะทำอะไรต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหม
ไอ้นะครับ
จะ
เรา
ต้องระมัดระวัง
ก็ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหม
ใช่ครับผมคือแต่อย่างที่บอกคือมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรกครับ
ใช่ครับใช่
ไม่ว่าจะระวัดระมัดระวังตัวหรือไม่ระมัดระวังตัวมันไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรกครับ
อืม
ก็เป็นสิ่งที่เราสองคนทำผิดครับผม
อืม คิดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ของเราสองคนมันสะท้อนกับสังคมยังไงบ้างครับ
อืม
อืม
ก็ถ้าเกิดถามว่าสะท้อนสังคมยังไงใช่ไหมครับก็จริงๆแล้วคือตั้งแต่แรกอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีแบบนี้เกิดขึ้นเลยครับไม่ว่าจะด้วยแบบโตมาแบบสังคมแบบไหนครับผม
ครับแต่จริงๆแล้วผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ ถือว่าสังคมเนี่ยไม่ปล่อยผ่าน
อ่า
ไม่ปล่อยผ่านกับสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรกคือว่าอ่ะใครทำผิดก็ควรได้รับผลแบบนั้น
ครับ
ครับผม
มันสอนให้เราโตขึ้นไหมคะแบบว่าที่เรา
เนี่ยเราโตขึ้นขนาดไหน
ใช่ครับ คือสิ่งสิ่งที่เราทำมันมีผลกระทบเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งร้าย ดังนั้นผลกระทบจะเป็นยังไงก็ว่ากันตามนั้นครับ
จริงๆกลัวไหมคะว่ามันจะมีคลิปอื่นออกมาอีกอะไรเงี้ยที่แบบคนอื่นขุดเข้ามา
อืม ก็ ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้กลัวครับ
ไม่ไม่ไม่ได้กลัวครับ
เพราะว่า คือจริง ๆ แล้วก็ต้องพูดว่าเราสองคนไม่ได้เป็นคนที่เอ่อ ไม่ไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาแบบ
มีปัญหาแบบเรื่องแบบ
เออ
แบบ
สุดท้าย
นี้ครับ
ทำทำเรื่อง
อยากอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่คอย support เราและให้กำลังใจ
พอให้กำลังใจเราเออ
อยู่ข้างๆเราตอนที่เราแบบเจอแบบสิ่งเหล่านี้เกิด
อา
ครับก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอย
อืม
support และคอยอยู่ข้างๆผมเสมอก็วันนี้พอได้มาเจอทุกคนก็รู้สึกแบบดีใจมากครับที่ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วย support แล้วก็ช่วยเตือนเราทั้งสองคนในสิ่งที่เราทำผิดครับ
โอเค ขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับครับ
เออ ปาดเหงื่อ
มงลง